มาพูดฟันมันก็ฝันอยู่ฝันพ่อใหญ่มาหานี่ล่ะแล้วก็มาคือเก่าแล้วก็มาย้ำให้เจ้าโตเก่าอยู่หั่นล่ะ
เออ ครับ ผีหลอกบ่ครับ
ผีหลอกพ่อใหญ่เมี่ยง
อ้าว
ฝันว่าผีมา
อ๋อ
พอแสงมันหลอก
พ่อใหญ่แสงมาหลอก
บ่ฮู้บ่บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาหลอกก็ยัง
แทงบ่เข้าก็มีแต่พ่อใหญ่แสงล่ะมาหาเจ้า
ติ <laughs> โอ
มากอด้เนาะกอดแล้วแทงบ่เข้า
อืมเราแทงบ่เข้าอยู่แล้วเนาะ
โอ
เราเล่นของแล้วจะเราเป็นนมอ่ะมัน
้
โอ
เออ
ธรรมดา
้
มากอดกอดแน่นอิงติ่งเนาะ
ที่พ่อใหญ่แสง
อืม
จนว่าได้ท่องอันนะโมสามจบ
แต่ก็ถือเราบอกเสียแสงบ่
กอดพ่อโสติ
จังออก มากอด
มากอดเลยบ่ หอ
ไปไสก็มีแต่ผีหลอกเมื่อคืน
มากอดเลยบอกว่า
อ
แม่น
หอมแก้มได้ปะ
ื
เรามากอด
ม <chuckles>
กอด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 แหน่งอีจริงแล้วกอดนี่แม่กอดแม่บ่ออกแม่
มากอด อืม มันหนาวติ
ดำปื้อๆดำปื้อๆมาเห็นแตหน้าจักว่าหน้าผู้ใดบัดนี้
เออ
อืม
ท่านเดินไปลี้อยู่ไสก็ไปลี้อยู่หม้องใดก็เหลียวเห็นไปลี้อยู่หม้องใดก็เหลียวเห็นท่านเดินบัดนี้เลยยืนขึ้น
นั่นเรามาย้ำเรียกพระเจ้าแล้ว
พอยืนขึ้นแล้ววืดเข้ามาดำปื้อวืดเข้ามากอดแน่นอิ้งติ่ง
โอ
อืม
้
พ่อใหญ่แสงเรามาหาเจ้าซื้อหรอก
แม่ว่าพ่อแสงมาหา
กอดแต่บ่เฮ็ดหยังแต่ว่ายังกอดแน่นได้ได้ท่อง
เราไม่เห็นดอก เราเห็นผู้ใดดอก
ได้ท่องนะโมสามจบแล้วก็อันนั้นท่องพุทโธ
อืม แม่นเลามากอด
ครับ
เพิ่น
เลขไว้ให้
จังจังไม้ออกพอดีแม่ยายไก่ปลุกหู
ฮัลโหล
อืม
อ๋อ
เมีย
ครับผม
อืม
อันนี้ฝัน
ฝัน
อืม
อันจังว่าอันอันเขียนเลขให้เขาเจ้าไปบอกเลขเขาเจ้าไปแล้ว
อืม เมื่อวานเนาะ
บอกไปบุดหนึ่งมาฮอดบ้านฮู้บ่
อ่า
อืม
เต็มอั้น
ตัวไหนละเต็มอันพ่อ
ศูนย์ศูนย์สี่เก้า
<laughs>
กับแปดเจ็ดสองว้าวกวนกับท่านมื้อเช้านี้
อืม
บอกเพิ่นไปแล้วก็มันก็มีบอกเพิ่นไปก็ศูนย์สี่เก้าแล้วก็แปดเจ็ดสองแล้วก็ศูนย์สองเก้า
ครับ
วันนี้อยู่ไสโอ้สิไปหาซื้อไสน้อเพิ่นว่า <laughs> ซุ่มซุ่มเพิ่นโทรมาก็ได้ <laughs>
ขันน้ำมนต์เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวพ่อ
หกตัว
หกตัวแต่พ่อมาจับเองใช่ไหม
ใช่ มาจับเอง
หกตัวนี่มันมีตัวไหนบ้างครับพ่อครับ
มันมีเลขศูนย์
เลขศูนย์
แล้วก็เลขสี่
เลขสี่
เลขเก้า
เลขเก้า
แล้วก็เลขแปด
เลขแปด
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
เลขสองมันก็มีมันก็มีศูนย์สองเก้าเหมือนกันอยู่นะ
ศูนย์สองเก้าของแม่กาย
ของแม่กายมันเข้ากันหมดเลย
อืมแต่ขันน้ำมนต์เนี่ยถ้าจับดีๆเนี่ยสามตัวเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ แต่สี่เก้า
น้ำหาหัว
มันตรงกันกับไอ้ไอ้ทะเบียนรถที่พ่อฝันว่ามันหายนะสี่เก้า
เออทะเบียนมันหาย
แล้วก็สองแปดเจ็ดก็ทะเบียนรถคันที่พ่อนั่งอยู่เนี่ย
อ่ะแม่เชิญครับผม อืม
นะ
เอ้าไปใส่แล้วแม่
ยังใส่
แม่นหยัง
ว่าสมมุติอยู่นี่บ้านมันเลยไปทางไหน
ไม่ได้ยิน
อยู่ในบ้านพู้น
บ่
เอฟ ซี บอกไม่ได้ยินพ่อ เสียงดังๆหน่อยนะพ่อนะพ่อเป็นไข้นะครับ
อ่ะ
เป็นหวัด
เป็นไข้เป็นไข้เป็นหวัดทั้ง
เป็นไข้โอ้
เป็นทั้งคู่
สองคน
เสียงบ่มี
เลย
แม่กายฝันบ่
แทบสิไปบ่รอดละ
อืมบ่ฝันเลยติ
เป็นยังไงแม่
เมื่อยขาก็อ่อนคืนยางก็บ่มีกำลังว่าสิย่าง
<laughs>
อืม
อืมพักผ่อนเด้อแม่
ลาไป
ขาอ่อน
<coughs> ลาไปเถียงกับเจ้าเกี่ยวว่าอะไร
ไปทางกระเจียบ่เนี่ย
<laughs>
<laughs>
เสียงหาย
ไปเราก็มาย้ำให้แต่ตัวเก่านั่นล่ะเราก็บ่ให้ตัวอื่นหรอก
ตอนนี้พ่อก็อยู่กองสลากนั่นแหละครับ
เพราะงั้นไอ้ แม่นไปแล้วไปถ่าแล้วแต่เมื่อคืนนี่ไปแล้ว
โอ้ในในฝันนะนะ
แม่นไปแล้ว แต่เขาแน่นอนละมื้อนี้ว่าซั่น
โอ้
รอเบิ่งฟังโลดรอสะเฮโลดว่าซั่นเราว่า
ใจเลย อืมค่ะ
ไอ้เฮ่โลดมันว่า
แม่นรอสะเฮอย่างเดียวเลยเฮาว่าซั่น
อืม
ครับ
เป็นไงนั่นว่าประกาศแล้วมาขายทาน
อืม
หาซื้อได้ก็
อืม
หาไม่ได้เนาะตัวนี้นะพ่อเนาะ
สะเฮโลดมาแรงตึงโลด
ไปคิดจังใดแล้วพ่อมันหาไม่ได้แล้วตัวคิดจังใด
แต่ว่ามื้ออื่นก็เอาปูนไปให้ปู่เจ้าเฮามื้ออื่น
เนาะ
เออ
คนอื่นเพิ่นก็สิหาได้ที่แต่ว่าพ่อนี่คือจั่งสิว่านั่นดอก <laughs> เพราะว่าบอกเพิ่นไปเรื่อยๆซื่อๆบอกเพิ่นไปเป็นสะพานบุญให้เพิ่นไป
อืม ก็คือเมื่อคืนนี้ผีมากอดเลยตัวดำเลย
แม่นมันเพิ่นไปไปหลบอยู่ไส ไปหลบไปลี้อยู่หม้องคนหลายๆหลบแล้วแล้วมันก็จ้องคือเก่า
อืม
จ้องคือเก่าบัดนี้ก็พ่อก็เลยว่านั่นพ่อก็ลุกขึ้นพอดีมันก็วืดมาแล้วมากอด
แล้วมาหาเจ้า พ่อใหญ่แสง นั่นแหละพ่อใหญ่แสงแล้วมาหา
มากอด
แล้วมาบอกข่าวเจ้า
จนละเมอเลยบอกพ่อ
กอดบัดนี้พ่อเอามีดอยู่ในมือมีดสั้นขนาดนี้ล่ะ
เออ
แทงนี่บ่เข้า
อืมนั่นแหละ
บ่เข้าอันจนด้ามมีดหลุด
แสดงว่าพ่อใหญ่แสงมาหา
ในฝันใช่ไหมนี่
แม่น
โอ้แม่มั่นใจว่าเป็นพ่อใหญ่แสง
แม่น แม่น
ค่ะ
มั่นใจว่าพ่อใหญ่แสงมาหา
โอ
แล้วมากอดเลยกอด
ว่าแท่ง้บ่เข้า มันว่าแท่งบ่เข้าคือพ่อใหญ่แสง
กอดแน่น จนแน่นจนนั่น
อันแท่งบ่เข้าละ
จนติงบ่ได้
คือพ่อใหญ่มาหาพ่อใหญ่เนียง
ก็เลยว่าอัน ก็เลยว่าอันนั้นท่องนะโมสามจบแล้วก็เลยว่าพุทโธแล้วก็ยังจางจางจางออกบัดนี้พอได้ฮู้เมียขึ้นแม่ยายกายก็ปลุก ปลุกก็เลยเว้าสู่เลาฟังแต่พุ่นล่ะตอน
เนี่ยพ่อใหญ่แสงมาหาเจ้า
อืม ว่าเพิ่นมาเน้นเลขแม่กายบ่
แล้วมา เออเรามาเน้นเรียกเจ้าให้เจ้าซื่อดอก
อืมน่าจะเนาะ
เจ้า เราแท่งบ่เข้าไม่ใช่พ่อใหญ่แสงอ่ะ
แต่ว่าไปวัดก็มีแต่ผีแต่ว่าผีซุมนั้นหลอกก็หลอกซื่อๆทั้งผีเณรทั้งผีทั้ง
ก็เจ้าว่าคันฝันว่า
เออ
ผีเณรทั้งผีพระทั้งผีโยม
ผีหลอกก็เจ้าสิได้เงินเด้
อืม
ไปไปก็คือยัง
ผู้เจ้าว่าเหรอ สิได้เงิน
ลงไป คือยังว่าน้ำท่วมเลาะแถววัดพระบ้านพระเก้านั่น
ครับ
อ่ะ ลงไปน้ำเพียงเพียง
อืม
เพียงข้อ
เจ้าสิได้เงินมาแรง
ลงไปบัดนี้
น้ำ
น้ำไปเดี๋ยวไปทางใดมีแต่น้ำมันขึ้นมามันผีบ่มาหลอก
น้ำก็เป็นเลขน้ำก็เลขกันละ
เออ ผีมาหลอก
อืม
นี่กันแม่ก็ยังมั่นใจของพ่อแสงอยู่เนาะ
แม่นมั่นใจของเราอยู่คือเก่า
คือเก่า
เมื่อคืนเพิ่นมาบอกแม่บอก
เออ
อืมมาย้ำตัวนี้เลย
แม่นก็มาย้ำให้แต่ตัวเก่า
อืมแม่กายเราก็ว่าอืมเฒ่าเอ้ยเลขเข้าแล้วล่ะมันฝันว่าพ่อใหญ่มาอีกแล้วว่า เราก็ก็ฝันซะดอกก็ฝันอืมค่อย
คันเรามาหาเจ้าก็แสดงว่าเรามาบอกเจ้านั่นล่ะ
มาจั่งใดจั่งว่าอืมวืบเข้ามาแล้วมากอดแหม
อืม เรามาเรา
อืม
กอด
เรา
กอดแน่นอิงติ่งแหม
เราแทงพวกเขาอีหลีแล้วพ่อใหญ่แต่เราเป็นหนุ่ม เราบ่ธรรมดาเราพ่อใหญ่ที่แข็ง
มีดแหลมคานี่ล่ะแทงแทงแล้วบัดนี้ปอกหลุดเลย แทงบ่เข้า
อืมแทงไม่เข้า
อืม
ฝันเมื่อคืนนะครับ
บอกให้เห็นผีเพิ่นว่าสิได้เงิน
อืม
เอาถ้าถ้าเกิดฝันเห็นผีนี่ส่วนมากจะถูกเลขนี่แหละครับแม่
สิได้เงินแม่นเพิ่นว่าสิถูกเลข
เป็นเป็น เป็นความเชื่อของคุณแม่นะครับเนาะเคยใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้เคยถูกใช่ไหมครับ อืม
มันก็เห็นผีสิได้เงิน
ครับ
คือคือมันคือมันคือมันสิอืม เลขสิเข้าคือพอสิอืมอืมหมานซั้นเดะ
อืม
เพราะว่าอืม คนก็หลายหลายจักมาทางใดหลายหลายคักหลายแหน่คือยังอยู่ในเมืองคนแตกจนๆ
นั่นล่ะ
ครับ
มาบัดนี้มันล่ะบ่เหลียวเบิ่งผู้ใดมันล่ะไปจ้องเบิ่งแต่ผู้เดียว
อืม
อืมแต่ว่าบ่บ่เห็นเป็นโตที่ตอนแรกน่ะเห็นแต่เป็นแต่หน้า
อืมเราอืม
ครับ
เห็นเป็นแต่หน้า
พ่อใหญ่มาหา
คือยังมันเหลียวเบิ่งคนจั่งซี้เหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่
พ่อใหญ่เรามาหาเจ้า
เหลียวหาคน
เรามาย้ำเลขให้เจ้าเจ้า
บัดนี้ อืม
ไม่จำเลขบ่แม่
อืม
แม่นเรามาย้ำเลขให้เจ้าเนี่ยง
บัดบัดพอยืนขึ้นพอยืนขึ้นปุ๊บนี่วืดมาโลดดำดำน่ะ
ครับ
มาแล้วมากอดเลย กอดพ่อเลยเมื่อคืน กอดแล้วดิ้นบ่ได้เลยบัดนี้มีมีดแหลมก็เลยแทง
เคยคู่เพิ่นก็ว่าเลข
ไม่เข้า
ว่าเลขผู้ใดเว้าอยู่เจ้าว่าเลขมันเฮาเข้า
อืม ดาบไอ้ไอ้ไอ้ ปอกอันไอ้ด้ามมันน่ะจะหลุดออก
เจ้าเว้าอยู่มื้อเช้าว่าเลขแม่ไก่เข้าแล้วว่าซั่นเขาเจ้าเว้ากันอยู่ทาง
โอ้ไม่ไกลเขาคือเขาฝันเห็นแม่เหรอครับหรือว่าไง
อืมเขาเจ้าว่าเข้าแล้วเลขยายไก่ว่าซั่น
โอ้
พูนยายกะยายอันนั้นดอกยายเข็ม
ยายเข็มเออเราฝันเราว่าเข้าแล้วเลขยายไก่ว่าซั่น
เพิ่นซื้อแล้วเพิ่น
อืม
สาธุสมพรปากว่าซั่น
เพื่อนฝันว่าจังไหนแม่เพื่อนมาเล่าให้ฟังไหม
จักเพิ่นก็บ่รู้ดอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นซื้อซื้อเลขเพิ่นมาเพิ่นซื้อเลขแล้วเพิ่นมาฝันเกี่ยวแม่กายเมื่อ
ฝันว่าจั่งใดล่ะเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟัง
ครับ
คืน
ครับ
อืม
ว่าเข้าแล้วเลขเจ้าว่าซั่น
อืม
เลขแม่กายก็มีแม่หลายหางเนาะศูนย์เก้าสอง
อืม
เออแม่นบ่หลาย
เนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
แม่น
ศูนย์สองเก้า รวมมิตรเนาะ
ยายนั่นก็ว่าเขาคืนเบิดแล้วโคราชบ่ได้จักใบซั่น
ซึ่งเลขน้องสาว
อืม
เขาคืนเบิดแล้ว
เลขน้องสาวก็ได้อัน
บ่ได้จักใบเล่าก็ได้จมเป็ดเป็ดจังมื้อเช้าโทรมาหา
สามศูนย์เจ็ด
อืม
เอานะครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ก็สรุปให้เลยนะครับผมสำหรับเลขแม่กายเนาะ ครับผมทั้งขันน้ำมนต์ทั้งเลขแม่กายนะครับแล้วก็เลขลับน้องสาวสรุปให้วันนี้นะครับผมชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ <coughs> โอ้เป็นหวัดกันเป็นแถวเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ
อัน
เนี่ยเดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งลมแรงมาก
เก้า
นี่นะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
กับเลข ก็มี แปดเจ็ดสอง
เราอย่าลืมหกหนึ่งห้านะหกหนึ่งห้าก็ไม่ได้ลงแล้วครับผมเลยแยกให้เป็น ห้าหนึ่ง นะครับ
เลขก็ยังมี
เอายังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เก้า ใส่
กันเรื่องมากแบบเดียวกัน